ก็เลยนำวิชาความรู้ที่พอจะมีอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ นำมา สอนออนไลน์ หลังจากนั้นกับผมก็ได้ตั้ง เป็นช่องยูทูบเบอร์ขึ้นมานะครับ เป็นยูทูบเบอร์นะครับ เปิดช่องขึ้นมาชื่อช่องว่าช่อง krunan Channel
เข้าในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับ หน้าที่ 76 Upbeat 5 Module 5 นะครับ Module 5 หน่วยชี้วัดที่ 5 In action นะครับ ก็คือการกระทำต่างๆนะครับนะเป็น festive time ก็คือตามวัฒนธรรมประเพณีนะครับ Lead in นะครับนำเข้าสู่บทเรียนนั่นก็คือ in 1 minute ใน 1 นาทีนั้น list as many festivals as you can think of ให้นักเรียน list รายการประเพณีต่างๆ มาให้มากเท่าที่จะมากได้นะครับ Compare answer with your partner แล้วก็มาเปรียบเทียบกับเพื่อนๆในห้องเรียน When does each happen แล้วก็แต่ละ เทศกาลประเพณีนั้นเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ก็มีประเพณีคริสต์มาสนะครับวันที่ 25 ธันวาคม ซึ่งก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ New Year นะครับ Halloween May Day นะครับรอมฎอน Carnival นะครับคริสต์มาสก็วันที่ 25 นะครับ New Year ก็วันที่ 1 มกราคมฮอลโลวีนก็วันที่ 31 ตุลาคม May Day นะครับก็คือวันที่ 1 เดือนพฤษภาคม ส่วนรอมฎอนนะครับก็ vary from year to year ก็คือแล้วแต่นะครับนะว่า ปีไหนจะตรงกับวันอะไรนะครับ ส่วน Carnival นะครับ ประเพณีต่างๆ การขายสินค้าต่างๆนะครับ ก็เป็น various carnival happen throughout the years อาจจะเกิดขึ้นทั้งปีก็ได้นะครับนะประมาณนี้เป็นต้น ข้อ B เขาก็บอกว่า choose a festival from example 1 and use the passage below to describe it to your partner ให้เลือกประเพณีด้านบนเมื่อกี้นะครับ ที่กล่าวมาแล้วก็ให้ใช้วลีข้างล่างนี้นะครับ เพื่อที่จะอธิบายประเพณีเหล่านั้นนะครับ กับเพื่อนของนักเรียนให้นักเรียนฟังให้เพื่อนฟังในห้องเรียน You can also use your own ideas นักเรียนสามารถที่จะแทรกความคิดเห็นส่วนตัวลงไปได้นะครับ ประมาณนี้นะครับนะ นั่นก็คือคำเหล่านี้คือ enjoy special dinner ก็คือสนุกสนานในการรับประทานอาหารเย็น Send cards and chocolate ส่งช็อกโกแลตส่งการ์ดไปให้เพื่อนนะครับ Light a bonfire นะครับ จุดคบเพลิง Have barbecue นะครับ เลี้ยงบาร์บีคิว Cook a special meal ทำอาหารมื้อพิเศษขึ้นมานะครับ Throw parties Throw party นี่ไม่ได้แปลว่าขว้างนะครับนะ throw ตัวนี้ก็คือจัดงานเลี้ยงนั่นเองนะครับ Watch colorful parade ก็ชมการเดินขบวนพาเหรดที่สวยงามมีสีสัน Have a picnic นะครับ ไปปิกนิกกัน Get dressed up in multicolored costume ก็แต่งชุดด้วยสีสันต่างๆ มากมายนะครับ Dress up in scary outfit สวมชุดที่มันดูน่ากลัวน่ากลัว เช่นวันฮอลโลวีนเป็นต้นนะครับ Let off firework จุดประทุจุดดอกไม้ไฟนะครับ Exchange gifts exchange greeting นะครับ แลกเปลี่ยนของขวัญแลกเปลี่ยนการทักทายกัน Pull cracker นะครับก็คือมีการแจกนะครับนะโปรยของที่ระลึกอะไรเหล่านี้ Visit friends and relatives ไปเยี่ยมไปหาเครือญาติญาติมิตรต่างๆ Dance to the music ก็เต้นรำกันเป็นต้น หนังสือเขาเขียนให้ประมาณนี้นะครับ ก็คือ We celebrate New Year's Eve on 31st of December. We visit friends and relatives and cook a special meal. We exchange gifts when the clock strikes midnight. We exchange greetings. Some people even light up fireworks. แปลกันสดๆแปลว่าเราได้ฉลองนะครับ วันสิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยการไปเยี่ยมเพื่อนๆและญาติญาติและก็ทำอาหารพิเศษเลี้ยงกันนะครับ เรามีการแลกของขวัญ เมื่อนาฬิกานั้นเดินไปจนใกล้จะถึง 24 นาฬิกากลางคืนนะครับ เราก็จะทักทายกันนะครับ พูดคุยกันผู้บางคนนั้นก็จุดดอกไม้ไฟ เป็นต้นนะครับสำหรับนักเรียนชั้นม.5 คุณครูจะแปลให้เอาใจความอย่างนี้นะครับนะจะไม่แปลทีละคำศัพท์ และก็ไม่ได้เขียนคำแปลให้นะครับ แล้วก็มาดูความคิดเห็นเพิ่มเติม หรือว่าแต่งเนื้อเรื่องขึ้นมาเพิ่มเติมนะครับ นั่นก็คือ A popular festival in England is Coming of Day of May. The celebration takes place on the first Monday in May and celebrates the coming of summer. People dress up in white clothes and the children perform traditional dances. นั่นก็คือประเพณีที่เป็นที่มีชื่อเสียงมากในประเทศอังกฤษนั่นก็คือประเพณีวันเมเดย์นะครับ เป็นการเฉลิมฉลองที่จัดขึ้นตรงกับวันที่1นะครับวันจันทร์ที่1นะครับของเดือนพฤษภาคมเราก็จะเฉลิมฉลองต้อนรับการเริ่มเข้าฤดูร้อน ผู้คนก็จะใส่ชุดสีขาวนะครับ และเด็กๆก็จะใส่ชุดตามประเพณีนิยมดั้งเดิมนะครับ แล้วก็เต้นรำกัน ต่อไปหัวข้อที่ 2A นะครับก็บอก look at the picture on page 77 ให้ดูภาพในหน้าที่ 77 นะครับ Which festival do they show? ว่าภาพในหน้า 71 นั้นแสดงถึงอะไร Listen and read to see if you guess the word correct. ให้อ่านนะครับแล้วก็ให้ดูแล้วก็ คุณสามารถทายถูกหรือเปล่านะครับว่าเป็นภาพอะไร Which foods are associated with each festival? แล้วก็อาหารประเภทไหนนะครับที่เหมาะสมกันกับฤดูกาลต่างๆ ประเพณีต่างๆ ซึ่งอยู่ในหน้าที่ 77 นะครับ แต่ว่าตามสไตล์การสอนของคุณครูนั้น ถ้าเกิดหน้านี้สอนหน้าที่ 76 ก็จะสอนไปเลย ทั้งๆที่เนื้อหามันอยู่ในหน้า 77 เดี๋ยวเราค่อยไปเรียนในหน้า 77 ถัดจากนี้ไปนะครับ แต่เรามาตอบกันก่อนก็ได้ครับไม่เป็นไร นั่นก็คือ the festival shown are Burn Night, Midsummer, the Notting Hill Carnival and Halloween. ในหน้า 77 นั้นนะครับ ก็คือเป็นการพูดถึงประเพณีการรับประทานอาหารนะครับ ชื่อประเพณีว่า Burn Night นะครับ ประเพณี Midsummer ประเพณี Notting Hill Carnival and Halloween นะครับ แล้วก็บอกว่าอาหารประเภทไหนที่เหมาะนะครับ กับ ประเพณีนั้นๆนะครับ ประเพณี Burn Night นะครับ ก็จะมีอาหาร haggis นะครับ haggis ก็คือเครื่องในของแพะของแกะนะครับนะ Midsummer อาหารก็คือ smoke and pickle fish นะครับ smoke ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าควันหรือแปลสูบบุหรี่นะครับ แต่หมายถึงว่าปลาย่างนะครับนะ ปลาย่างแล้วก็ปลา pickle นะครับ ปลาดองนะครับนะ ปลาย่างแล้วก็ปลาดองประมาณนั้นนะครับ Notting Hill Carnival นะครับ ก็คือ a range of exotic foods เป็นประเพณีที่มีอาหารแปลกๆนะครับ exotic มากมาย ส่วนฮาโลวีนนะครับ อาหารเป็นที่นิยมก็คือทอฟฟี่นะครับแอปเปิลนะครับ ของหวานนะครับ แล้วก็ขนมปังบิสกิต ประมาณนี้นะครับนะ ต่อไปข้อ B นะครับ คือ read the text again and mark the sentences as true or false ให้อ่านเนื้อเรื่องในหน้า 77 นะครับ ซึ่งเรายังไม่ได้อ่านก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณครูมาเฉลยให้เลยนะครับ นั่นก็คือให้ ตอบว่าถูกหรือผิดนั่นเองนะครับนะ ข้อที่หนึ่ง Robert Burns is remembered on January 25th เขาบอกว่าประเพณีโรเบิร์ตเบิร์นนั้นนะครับจะ นำจะ จัดขึ้นนะครับคำว่า remember นี่คือเป็นที่ทราบกันดีว่าจะต้องจัดในวันที่ 25 มกราคม ถูกต้องนะครับนะข้อนี้ ข้อที่2 Valentine's Day is celebrated in a few places. วันวาเลนไทน์นั้นนะครับ จะเฉลิมฉลองกันในสถานที่เพียงไม่กี่แห่งเท่านั้นเอง ข้อนี้ผิดนะครับนะเขาเฉลิมฉลองกันทั้งประเทศนะครับ หรือทั่วโลกนะครับ ข้อที่ 3 Poor people in Italy make a special soup in May. ชาวบ้านคนยากคนจนในประเทศอิตาลีนั้นจะทำซุปชนิดพิเศษขึ้นมาในเดือนพฤษภาคม ข้อนี้ก็ผิดนะครับ ข้อสี่ There are a variety of this midsummer celebrations. มีการเฉลิมฉลองประเพณี Midsummer ขึ้นมาหลายที่นะครับ มากมายเหลือเกิน ข้อนี้ถูกต้องนะครับนะข้อที่ 4 ข้อที่ 5 Americans eat outdoors on Independence Days. ในวันประกาศอิสรภาพของสหรัฐอเมริกานะครับ หรือวันเมเดย์นั้น ชาวอเมริกันก็จะออกไปรับประทานอาหารกันข้างนอกนะครับ ข้อที่ 5 นี้ก็ถูกต้องนะครับ ข้อที่ 6 ครับ Only people from the Caribbean go to the Notting Hill Carnivals. เฉพาะผู้คนในแถบคาริเบียนเท่านั้นนะครับนะที่ไปร่วมประเพณี Notting Hill Carnival นะครับ ข้อนี้ผิดนะครับ ข้อที่ 7 Guy Fawkes Night is only celebrated in the UK. ประเพณี Guy Fawkes Night นะครับ จะเฉลิมฉลองหรือจัดขึ้นเฉพาะในประเทศอังกฤษเท่านั้น ข้อนี้ก็ถูกต้องนะครับ Scottish people like to have very long parties at the end of the year. ผู้คนชาวสกอตแลนด์นะครับ จะร่วมงานปาร์ตี้กันอย่างยาวนานนะครับ ในวันส่งท้ายปีเก่านะครับ ต้อนรับปีใหม่ ข้อนี้ก็ถูกต้องนะครับ ไปต่อเลยนะครับ ข้อที่ 3 ก็บอกว่า in pairs ให้นักเรียนจับคู่กัน Ask and answer comprehension question based on the text. ให้นักเรียนตอบคำถามนะครับความเข้าใจในคำถามซึ่งขึ้นอยู่กับเนื้อเรื่องนะครับ นั่นก็คือเขาถามว่าเราตั้งคำถามตอบคำถามขึ้นมาเองนะครับนะแล้วแต่นักเรียนจะตั้ง เช่น A ถาม B ว่า Where do they celebrate Burn Night? พวกเขาจัดงานเทศกาล Burn Night กันที่ไหน B บอกว่า in Scotland ในประเทศสกอตแลนด์ Where is Valentine's Day? และวันวาเลนไทน์ล่ะจัดขึ้นเมื่อไหร่ A ตอบว่า the 14th of February วันที่ 14 กุมภาเป็นต้นนะครับนะ แล้วแต่นักเรียนจะแต่งประโยคนะครับตรงนี้ ทีนี้เรามาดูข้อที่ 4 กันนะครับเขาบอกว่า compare the sentences with one of the underlined words or phrases in the text, then explain the words in bold.
นั่นก็คือ ให้นักเรียนนะครับทำประโยคเหล่านี้ให้สมบูรณ์นะครับนะด้วย การเอาคำที่ขีดเส้นใต้นะครับ หรือวลีในเนื้อเรื่องนะครับนะในเนื้อเรื่องประเพณีในหน้า 77 นะครับ เอามาตอบลงไปในข้อนี้แล้วก็ให้อธิบายคำศัพท์ที่เป็นตัวทึบนะครับนะในหน้า 77 แต่ในเมื่อตามที่คุณครูบอกนะครับ มัน หนังสือเขาให้มาทำในหน้า 76 เราก็ทำไปก่อนเลย ข้อหนึ่งหนังสือก็ทำมาให้แล้วนั่นก็คือว่า they had chicken wings as a starter and roast lamb as the main course พวกเขาได้ใช้ปีกไก่นะครับนะในการเรียกน้ำย่อยนะครับ เป็นอาหารเรียกน้ำย่อยนะครับนะ starter หรือ appetizer แล้วก็ใช้เนื้อแกะย่างนะครับนะเป็นอาหารจานหลัก หนังสือก็ในตัวอย่างเขาเฉลยให้ก็คือตัวสีฟ้านี่นะครับ main course ซึ่งเป็นคำตัวทึบนำมาตอบลงไป ดังนั้นข้อที่ 2 นี้นะครับ เติมอะไรลงไปเดี๋ยวคุณครูพี่นันจะเฉลยละเอียดนะครับ นักเรียนตั้งใจฟังนะครับนะแต่จะเขียนทิปให้นะครับนะ จะไม่เขียนให้ตรงนี้เลย นั่นก็คือ they dance and had fun till the early hours นะครับ พวกเขาได้เต้นรำกันนะครับ แล้วก็มีความสนุกสนานกันมากจนกระทั่งถึง till the early hours the early E A R L Y นะครับ ตรงนี้ใส่ว่า early E A R L Y hour H O U R S นะครับ นั่นก็คือเต้นกันจนจะใกล้สว่างนะครับ แปลอย่างนั้นดีกว่าให้เข้าใจได้ง่าย ตรงนี้ตอบว่า early hours นะครับ H O U R เติม S ด้วยนะครับ ข้อที่ 3 ครับ they kept a minute silence in ตรงนี้ใส่กับว่า memory นะครับ ก็คือ M E M mem นะครับ O R Y นะครับ memory they kept a minute silent in memory แปลว่านะครับเขาจะระลึกนะครับเขาจะยืนเงียบนะครับ สงบสติ สักหนึ่งนาทีนะครับ เพื่อระลึกถึง of those who were lost in the war ระลึกถึงใครครับระลึกถึงบุคคลผู้ซึ่งเสียชีวิตในสงครามนะครับ ตรงนี้ตอบ memory นะครับ เพื่อระลึกถึงนะครับนะไม่ได้แปลว่าจำนะครับนะ memory ตรงนี้แปลว่าเพื่อระลึกถึง ข้อ 4 นะครับ the turkey is ตรงนี้ใส่คำว่า stuffed นะครับ S T U F F E D นะครับ stuffed with minced meat, onions and nutmeg นั่นก็คือไก่งวงนะครับนะก็จะถูกยัดไส้นะครับ ตรงนี้ stuff S T U F F E D แปลว่ายัดไส้นะครับ ตรงนี้เติมว่า stuff ยัดไส้ด้วยอะไรครับ ด้วยเนื้อหนูนะครับนะ mice เนี่ยแปลว่าหนูนะครับ แล้วก็หัวหอมนะครับ แล้วก็ nutmeg นี้ก็คือลูกจันเทศนะครับนะลูกจันเทศ ตรงนี้ตอบว่า stuff นะครับ S T U F F E D แปลว่ายัดไส้นะครับ ไก่งวงก็เอาเนื้อหนู เอาหัวหอม เอา ลูกจันเทศนะครับ มายัดไส้มายัดลงไปในไก่งวงนะครับ ข้อที่5ครับ They bake some potatoes in the ให้เติมคำว่า s นะครับ A S H E S นะครับ ashes ซึ่งแปลว่าถ่านนะครับ พวกเขาได้ปิ้งนะครับมันเผือกนะครับนะ กับถ่านนะครับที่อยู่ในไฟนั่นเองก็คือถ่านที่ร้อนๆอยู่ก็ก่อไฟเอาไว้นั่นเองนะครับ ตรงนี้ตอบ s นะครับ A S H E S นะครับ โอเคนะคุณครูเฉลยอย่างละเอียดแล้ว แต่จะไม่เขียนให้นะครับ ต้องการให้นักเรียนเข้ามาฟัง ต่อไปมาดูคำศัพท์ที่เป็นตัวทึบกันนะครับ ผมนั่นก็คือ celebrate นะครับ หมายถึง mark a special day with joyful activity celebrate แปลว่าการเฉลิมฉลองนะครับ อธิบายก็คือเป็นการทำสัญลักษณ์เอาไว้นะครับ ว่าวันนั้นเป็นวันที่จะต้องมีกิจกรรมสนุกสนานกัน romantic นะครับ อธิบายก็คือ loving นั่นเองนะครับ romantic ก็คือชอบรักประมาณนั้นนะครับ bake นะครับก็คือ cook in the oven ปิ้งย่างอบนะครับ ก็คือปรุงในเตาอบนั่นเอง Stall นะครับ หมายถึง a booth or stand used by a vendor to sell products แผงลอยนะครับ stall นั่นก็คือบูธนะครับ หรือว่าแผงลอยที่ผู้ค้าทั้งหลายขายผลิตภัณฑ์ของพวกเขานะครับ Exotic แปลว่า being from a characteristic and another places or part of the world Exotic แปลว่าสถานที่ที่แปลกประหลาดนะครับ นั่นก็คือเป็นบุคลิกลักษณะ หรือว่าสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่งนะครับ ในโลกนี้ที่แปลกๆออกไปนะครับ Exotic Outfit นะครับ แปลว่าเสื้อผ้านั่นก็คือ a set of clothes often worn with accessory นั่นก็คือเสื้อผ้าที่ประดับตกแต่งนะครับ ด้วยเครื่องประดับ Unique นะครับ แปลว่า having no like or equal แปลว่าพิเศษนะครับนะ ไม่มีใครเหมือน นั่นก็คือ having no like or equal ก็คือไม่มีอะไรมาเหมือนเลยนะครับนะ หรือไม่คล้ายกับอะไรเลย เป็นพิเศษต่างหาก Roast นะครับ แปลว่าย่างนะครับ นั่นก็คือ cook in an oven or over a hot fire นะครับ ปิ้งย่างในเตาอบนะครับ ในถ่านหรือด้วยปิ้งด้วยไฟอันร้อนอย่างมากนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปมาดูข้อที่ 5 กันนะครับ เดี๋ยวรอสัญญาณนิดหนึ่งรู้สึกว่าสัญญาณจะขัดข้องอีกแล้วนะครับนะ ข้อที่ 5 ก็บอกว่า underline the correct words in blue หรือให้ขีดเส้นใต้คำตัวทึบที่ถูกต้อง ขอให้ตัวทึบมา 2 คำนะครับ ให้เราเลือกคำที่ถูกต้องเท่านั้น ต่อไป answer with your partner แล้วก็ให้เปรียบเทียบกับเพื่อนๆนะครับ Check in your dictionary และถ้าเกิดแปลไม่ออกนะครับ ก็ให้นักเรียนค้นหาในพจนานุกรม เอาเป็นว่าคุณครูไม่นานมาเฉลยให้เลยนะครับ แต่ว่าจะเฉลยทิปนั่นก็คือจะตอบให้ว่าจะบอกให้ว่าตอบตัวไหน แต่นักเรียนต้องฟังนะครับ ไม่ได้เขียนให้ไม่ได้ขีดให้นะครับ เรามาแปลเอาความรู้กันเลยครับ ข้อที่หนึ่งก็บอกว่า I don't like a smoked salmon ฉันไม่ชอบปลาแซลมอนปิ้งย่างนะครับนะ smoke ควันในที่นี้ก็คือปิ้งหรือย่างนะครับ หรืออบควันอบควันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวดูสัญญาณการไลฟ์สดนิดหนึ่งนะครับ รู้สึกว่ามันจะขาดหายไปแล้วนะครับนะ ขออนุญาตเช็คสัญญาณการไลฟ์สดนิดหนึ่งครับ ถ้าเกิดสัญญาณดีนะครับนะก็มา ฟังข้อที่ 2 กันเลยนะครับ ข้อที่ 2 นั้น he hates นะครับระหว่าง bitter กับ oil chocolate นะครับ ให้ตอบข้อ bitter นะครับ นั่นก็คือเขาไม่ชอบนะครับช็อกโกแลตที่มีรสขมนั่นเอง จะ oil นะครับคือรสมันๆให้ตอบ bitter นะครับ ข้อที่ 3 ครับผม Can I have a bottle of ฉันขอน้ำนะครับ น้ำที่เป็นstill นะครับคำว่า still ในนี้ก็คือน้ำที่เป็นน้ำเปล่านะครับ น้ำที่ไม่มีฟองไม่มี แก๊สนะครับ น้ำที่ไม่ได้ออกซ่าๆนะครับ ถ้า bubble นี่น้ำที่ออกซ่าๆก็คือประเภทโซดาน้ำอัดลม ให้ตอบ still นะครับ ก็คือน้ำเปล่านั่นเองนะครับ still water still แปลว่านิ่งนะครับคำว่าน้ำนิ่งก็คือน้ำที่ไม่มีฟองไม่ซ่านั่นเองนะครับ ข้อที่4ครับ chili pepper are too คนนี้ให้ตอบว่า hot นะครับนะ chili pepper ก็คือพริกไทยนะครับ พริกนะครับนะไม่ใช่พริกไทย นั้น เผ็ดมากๆนะครับสำหรับฉันตอบ hot นะครับ ข้อที่ 5 ครับผม Can you please ให้ตอบ grate นะครับนะ grate grate some cheese คุณกรุณาช่วยขูดนะครับนะช่วยขูดช่วยหั่นชีสให้ออกเป็นชิ้นเล็กๆนิดหนึ่งนะครับนะขูดออกมานะครับ ใช้คำว่า grate นะครับส่วนคำว่า chop นั้นหั่นใช้คำว่า grate นะครับนะสำหรับชีส ข้อ6ครับ How about vanilla ice cream for ให้ตอบว่า dessert นะครับ นั่นก็คือสำหรับของหวานแล้วก็ ไอติมวานิลาดีไหมครับ ประมาณนั้นนะครับนะ ข้อที่ 7 ครับ This cake is delicious เค้กนี้อร่อยมากๆนะครับนะ Can I have the ให้ตอบ recipe นะครับ please recipe แปลว่าสูตรนะครับนะ เค้กนี้อร่อยเหลือเกิน ฉันขอสูตรหน่อยได้ไหมนะครับ ประมาณนั้นนะครับนะ สูตรอาหารสูตรการทำเค้ก ส่วน prescription นะครับ เป็นรายละเอียดใบสั่งยานะครับคนละอย่างกันเลย โอเคนะครับ ทีนี้เรามาอธิบายคำตัวทึบกันอีกนะครับคำว่า smoke ครับในที่นี้ก็คืออบควันนะครับนะ เช่นปลา เนื้อนะครับ เป็นต้น that has been left in smoke ก็คือปิ้งเอาไว้ทิ้งเอาไว้ ในการอบควันนะครับนะ to give it a special taste เพื่อให้รสชาติมันอร่อย Pickle นะครับก็คือ preserve in vinegar นะครับ ก็คือดองไว้ด้วยน้ำส้มสายชูนะครับ ประมาณนั้นนะครับนะแปลว่าดอง Bitter นะครับ แปลว่ารสขม having a strong มีรสที่เข้มนะครับ unpleasant taste ซึ่งเป็นรสชาติที่ไม่ปรารถนานะครับ not sweet และก็ไม่หวาน นั่นก็คือรสขมนั่นเอง Oil นะครับก็คือมีมันนะครับนะ feeling เป็นความรู้สึก tasting นะครับเป็นการชิมรสชาติออกมันๆ smelling นะครับเป็นการดมกลิ่นหรือว่า looking like oil ซึ่งมันดูคล้ายกับน้ำมันพืชอะไรประมาณนี้นะครับ Still นะครับซึ่งแปลว่ายังคงนิ่งอยู่นิ่งอยู่ยังคงอยู่นะครับ แต่ในที่นี้หมายถึงเครื่องดื่มนะครับ นั่นก็คือ not containing bubble or gas ซึ่งเป็นเครื่องดื่มที่ไม่มีฟองนะครับ not fizzy นะครับไม่ซ่านะครับนะ Bubbly นะครับ เมื่อกี้ก็ตรงกันข้ามก็คือ full of bubble นะครับ มีฟองซ่านะครับนะ ส่วน hot นะครับ ซึ่งแปลว่าเผ็ดแปลว่าร้อนนั่นก็คือ containing pepper and spice and producing a burning feeling in your mouth ก็จะประกอบไปด้วยพริกไทยนะครับ พริกชี้ฟ้าพริกต่างๆนะครับ แล้วก็รสชาติเผ็ดร้อน ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ รู้สึกว่ามันเผาไหม้นะครับนะในปากก็คือทำให้ปากร้อนนั่นเองนะครับ ลิ้นอะไรร้อนคำว่า hot spicy ก็เผ็ดนะครับนะคล้ายๆกับร้อน having a strong taste มีรสชาติที่ เข้มนะครับ because spicy have been used to flavor it เพราะว่าใช้ เครื่องปรุงประเภทเผ็ดร้อนนะครับ chop นะครับแปลว่าหั่น หั่นก็คือ to cut something into pieces นะครับ ก็คือทำบางสิ่งบางอย่างให้ แยกออกเป็นชิ้นๆนะครับ with a sharp tool such as a knife ด้วยของมีคมเช่นมีดเป็นต้น Grate นะครับแปลว่าขูดนะครับ นั่นก็คือ to rub food against grater in order to cut it into small pieces ก็คือการทำให้เป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกันนะครับ แต่ตามด้วยวัตถุบางสิ่งบางอย่างนะครับ ก็คือขูดลงไป Dessert นะครับแปลว่าของหวานก็คือ sweet food eaten at the end of a meal เป็นของหวานนะครับที่ใช้รับประทานหลังจากที่รับประทานของคาวเสร็จนะครับ หรือก่อนที่จะสิ้นสุดการรับประทานอาหารนะครับ คือรับประทานหลังสุดนั่นเอง ส่วน starter นะครับก็คืออาหารว่างอาหารของว่างหรืออาหารเรียกน้ำย่อยนะครับ ก่อนที่จะรับประทานอาหารมื้อหลัก เป็น a small amount of food that is served before the main course of a meal เป็นอาหารที่นำมาเสิร์ฟก่อนที่จะรับประทานอาหารจานหลักนะครับ Prescription แปลว่าใบสั่งยานะครับ นั่นก็คือ an official piece of paper on which a doctor write to the type of medicine you should have ก็คือเป็นชนิดของเอกสารที่คุณหมอใช้เขียนเพื่อบอกรายละเอียดของยานะครับ and which enable you get it from a chemist shop หรือเป็นใบสั่งยาที่คุณจะได้รับจากร้านจำหน่ายยาเป็นต้น ส่วน recipe นะครับแปลว่าสูตรการทำอาหารนั่นก็คือ a set of instruction that tell you how to cook something and the ingredients you need for it เป็นคำแนะนำนะครับที่บอกคุณถึงวิธีการกระทำอาหารต่างๆ และก็บอกส่วนผสมที่คุณจำเป็นต้องใช้นะครับ ก็เรียกว่าสูตรอาหารหรือ recipe นั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่ 6 ครับก็บอก work in pairs นักเรียนจับคู่กันนะครับ discuss the foods ให้อธิบายถึงปัญหาอธิบายถึงอาหารตัวทีครับ ต่างๆ and cook methods as in this example แล้วก็วิธีในการปรุงอาหารนะครับตามตัวอย่าง นั่นก็คือ วิธีในการปรุงอาหารนะครับ แล้วก็อาหารชื่ออาหารอาหารที่นำมาใช้เช่น potatoes นะครับ เผือกนะครับ fish ปลา chicken ไก่ vegetable ผัก rice ข้าว lamb เนื้อแกะ วิธีนะครับที่จะทำเช่น bake ปิ้งย่างนะครับ roast ก็ย่างนะครับนะ boil ต้ม fry ทอดนะครับ grill grill ก็ปิ้งย่างเหมือนกันนะครับ ส่วน raw นะครับ แปลว่าเนื้อดิบนะครับนะ แล้วก็ mash นะครับ mash แปลว่าบดนะครับนะแปลว่าบด ส่วน steam แปลว่าอบไอน้ำ และก็ scramble นะครับ แปลว่ากวน เช่น A คุยกับ B A บอกว่า How do you like your egg? คุณชอบไข่ของคุณนะครับ ด้วยการทำวิธีอย่างไรนะครับนะ B ก็บอกว่า I like them boiled. ฉันชอบไข่ต้มนะครับ แปลอย่างนั้นนะครับ แปลเอาใจความเลย แต่แปลจริงๆก็แปลว่าฉันชอบนำมันไปต้ม What about you? แล้วก็ถามกลับแล้วเธอล่ะชอบอาหารประเภทไหน A บอกว่า I like them scrambled. ส่วนฉันนะครับนะชอบไข่กวน ประมาณนี้เป็นต้นนะครับแต่ว่าไข่กวนก็คือไข่เอาไปนึ่งเอาไปกวนให้มันละเอียดแล้วก็ไปนึ่งไปทอดอย่างนี้นะครับนะแต่ในที่ scramble ก็คือเอาไปนึ่งนะครับแปลว่าจบหน้าที่ 76 นะครับ คุณครูไปต่อหน้า 77 เลยนะครับนะวันนี้เตรียมเอกสารไว้หลายหน้าเหมือนกัน
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ